วังกระทิงปีนี้มาวัด30นะฮะเพราะท่านชอบย้ายวัดไปอยู่ที่เดิมบอกว่าปฏิบัติธรรมไม่สะดวกว่า ต้องย้ายเดินธุดงค์ไปเรื่อย อยู่หน้าร้อน นะหน้าร้อนก็เข้าป่าหน้าหนาวก็เข้าถ้ำตกค่ำๆท่านก็เดินจงกรม วันนี้ธุดงค์มาถึงนี่นะฮะ หลวงพ่อสังฆจาย ที่กองอำนวยการบวชนาคหมู่ดูเอาเหอะเนี่ยองค์จริงเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยละหลวงพ่อสังฆจายนะ แต่จะบวชนาคหมู่ชูบทใหม่ก็เจ้าภาพนาคหมู่องค์ละ 5,000 บาท คุณแม่เชิญจากเข้ามาข้างในนี่ อยู่ทางด้านขวามือแม่จากขวามือธูปเทียน รับเอาเสียก่อนนะฮะ เรามาบูชาทองที่วัด30นี่ไม่ได้ตั้งราคาถ้าเกิดไปเยาวราชเราก็ 45,000 นะโยม ฉะนั้นเอาศรัทธาเป็นที่ตั้งเอาจิตเป็นใหญ่
ให้อโหสิ พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ อโหสิอย่ามีภัย สวาหะ
เรียนเชิญท่านแม่ท่านวางพานที่ด้านหน้า โต๊ะของสวด
บัดนี้พิธีการในการบวงสรวงองค์เทพเทวาได้สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเราจะไม่อัญเชิญเทวดากลับ จนกว่าจะถึงวันที่3 กุมภาพันธ์ จนเสร็จพิธีปิดงานเราจึงจะมาอัญเชิญเทวดากลับฉะนั้น10 วัน 10 คืนนั้น เราจะได้ขอให้พระเทวาทั้งหลายที่ได้อัญเชิญมา ได้อยู่คอยพิทักษ์ปกปักรักษาอย่าได้มีอุปสรรคอันตรายใดๆที่จะทำให้งานของเรานั้นติดขัดหรือว่าขัดสน ฉะนั้นก็จึงจะได้อัญเชิญเทวดาท่านอยู่ประจำและที่ฉะนั้นทุกเช้า ขอมอบหน้าที่ให้กับคณะกรรมการพนักงานของวัดได้จัดเตรียม น้ำชาน้ำแดงมาถวายทุกเช้าจุดธูปถวายทุกเช้าด้านหน้าโต๊ะบวงสรวงนะครับส่วนของไหว้
เดี๋ยวหนูกลับมา
ที่เสร็จ
เดี๋ยวหนูกลับมาจาก
เราจะได้ทำพิธีการ
ไปซับตะเภาก่อน เดี๋ยวกลับมาจากซับตะเภาก่อนช่วง
มอบให้ท่านทั้งหลายได้แบ่งประทานแต่ของไหว้
แล้วตังเหรียญเดี๋ยวจะไปเข้าไปเอาให้ตังเหรียญในห้องหลวงตา
ฉะนั้นวันนี้ก็ขอ
ตังเหรียญจากเณรน้อยที่เขาหยอดหยอด
ขออำนาจพุทธรัต
เราไม่ต้องไปหาแลกตรงอื่นตังเหรียญเณรน้อยมีตั้ง12,000
ขออำนาจพระธรรมรัตน์กำจัดผ่านให้ไพศาลของปัดของไปขออำนาจพระสังฆรัตน์กำจัดโรคคนที่โรคลาเป็นแก้ไขขออำนาจพระไตรรัตน์เป็นปัจจัยให้ทุกคนทุกท่านที่ร่วมพิธีในวันนี้เจริญชัยเจริญศรีให้มั่ง
แสวงบุญกันสืบต่อไป เนาะ ก็สิ่งใดเป็นมงคลอันประเสริฐล้ำเลิศประเสริฐศรี สำหรับในเช้าวันนี้ที่ได้กระทำพิธีบวงสรวงเสร็จสับแล้วก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ที่มีอายุวรรณะสุขะภาระธนบัตรสมบัติคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ได้ดังใจหวังจะหลับจะตื่นก็ขอให้เป็นผู้ที่มีสตังค์จะเดินทางเหนือใต้ออกตกก็ขอให้เป็น แต่ผู้มีแต่ความโชคดีครับ ลูกโป่งมาแล้วในตอนนี้ เตรียมที่จะจัดเตรียมนอนสถานที่ที่จะเปิดได้เปิดท่ากันสำหรับในเวลา 9:09 น.ตอนนี้พิธีกรนะครับก็เดินทางมาถึงแล้วก็กำลังรับประทานอาหารอยู่นะอีกสักพักสักครู่นะครับเดี๋ยวก็คงจะได้พบกับพิธีกร เนาะที่จะมากล่าว แนะแนวแนะนำเกี่ยวกับกำหนดการเกี่ยวกับพิธีการพิธีกรรม จะเริ่มต้นจากไหน อย่างไรนะครับเดี๋ยวก็คงจะได้ทราบกันเอาใครที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารขอเชิญครับที่โรงครัวด้านนู้นเลยตอนนี้แม่ครัวปรุงอาหารเอาไว้มากมายครับจะเป็นต้มเป็นลาบเป็นแกงอะไรต่างๆเราก็ไปรับประทานกันก่อน สำหรับห้องน้ำห้องท่าก็มีอยู่หลายจุดหลายที่นะครับสะดวกตรงไหนอย่างไรทำภาร